สำหรับคนที่เกิดปีหนูนะครับ ในเดือนตุลานี้ครับ อันดับแรกมาคือตัวเพียงใช้ ความคิดความอ่านใช้จ่ายอาจจะมากขึ้นกว่าปกติ คุณจะกล้าลงทุนกล้าเสี่ยง และเป็นคนที่คาดหวังอะไรที่ว่าคนอื่นไม่กล้าแต่คุณกล้าใช้กล้าจ่าย ไปเจอกับการควบคุมการบริหารเป็นอย่างดี ดาวสองดวงนี้มันมาพัวพันและวุ่นวายกันสักหน่อย ทั้งคิดดีทั้งคิดวางแผน เข้มงวดเกินไปส่งผลให้ ถนนชีวิตของคุณค่อนข้างจะเริ่มดีสว่างไสว นะหนึ่งสองมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานบ้านเกิด แปลว่าคุณเริ่มไปมองทิศทางที่ดีขึ้น แล้วกล้าโยกย้ายนะครับ แต่การทำงานเดิมๆของคุณให้คงสภาพเขาเรียกว่าถึงจะวุ่นวายยังไงทู่ซีไปก่อน มันจะไปได้ดีนะครับ เรื่องคนอื่นอย่าเอามายุ่ง ถ้ายุ่งคุณจะวุ่นไม่เสร็จไปทั้งเดือน นั่นปีหนูครับ ไปดูคนเกิดปีวัวครับปีฉลูครับตัวเพียงอิง คิดนอกกรอบ คิดนอกคนอื่น เป็นคนเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าของล้ำยุคล้ำหน้ามันมี เชื่อว่าสิ่งที่ขอมันจะมีผลได้ ไปเจอกับดาวเกียบใช้ เกียบแปลว่าแย่งใช้แปลว่าเงินแย่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่สองดาวดวงนี้มากระตุ้นทำให้คุณหนึ่งทำคุณคนไม่ขึ้น ดาวดีทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลความคิดดี ดาวนี้เป็นดาวศิลปะโดดเด่น ใครทำงานเป็นศิลปินค่อนข้างจะดี แต่จะมีโอกาสโดนใส่ร้ายป้ายสี มีความผิดพลาดทำงานไปทั้งเดือนมันสนุกสุดท้ายไปนับ กระเป๋าสตังค์อยู่ไม่มีอะไรเหลือหรอเหนื่อยเปล่าครับสำหรับคนเกิดปีวัว ไปดูคนเกิดปีเสือครับ มาแล้วตัวเสียกัว เสียกัวแปลว่า ต่อต้านสิ่ง ที่มีอำนาจ แสดงโชว์ความสามารถดาวนี้ถ้าอยู่กับนักร้องนักดนตรีดังทุกคน อันนี้ตัวนี้นะครับแล้วมันมาเจอกับตัวเพียงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเจอคนที่มีสวยกว่าแฟนเราเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับ ทำให้ คนเกิดปีเสือกิจการการงานวุ่นวาย เหน็ดเหนื่อยไปทั้งเดือน มักจะคาดหวังอะไรและไม่สมหวังดังใจหมาย ทำอะไรทุกอย่างก็จะเสียเปรียบคน โดยเฉพาะหุ้นส่วน จะไม่ค่อยดี เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ นั่นเสือครับ เราไปดูคนเกิดปีกระต่ายในเดือนตุลาคมนี้บ้างครับมันหะกันก็จริงเจอเจียซิง เจี๊ยแปลว่ากินซิงแปลว่ามงคลกินของมงคล งานติดตามงานด้านบริการตำแหน่งขายอาหารหรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันเป็นของเก่าอยู่ทู่ซีไม่ค่อยดีเลิก แล้วไปจับของใหม่เพราะไปเจอเจี้ยใช้ การลงทุนเพื่อความสบายใจเกิดขึ้นนะฮะ ของใหม่ให้รักษาเครดิตตัวเองไว้ให้ดีนะครับ งานประจำ จะส่งผลให้คุณมีโอกาสได้ตำแหน่งใหม่ๆไม่ต้องกลัวตกอับอย่างไรว่ายน้ำกำลังจะถึงฝั่งกำลังจะจมแต่มีคนยื่โยนห่วงยางมาให้ไปต่อได้อย่างดีนั่นกระต่ายครับ เราไปดูคนเกิดปีมังกรครับเจียอิง การเรียนการศึกษานำความรู้มาเรียบเรียงเป็น step step มั่นใจในตัวเอง เหมาะสำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษาที่จะไปหาโรงเรียนดีๆโอกาสทองอันนี้จะเกิดขึ้นและไปเจอกับดาวดีอีกดวงหนึ่งปีเกียง ปีเกียงต่างกับเกียบชัย ปีเกียงพี่น้องเพื่อนฝูงที่ดีๆพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนมีกำลัง พ่อแม่ก็ช่วย ทำให้คนเกิดปีมังกร ขยันสู่ความสำเร็จหยิบจับอะไรทุกอย่างราบรื่น มีชื่อเสียง ทั้งในสังคมและทั้งในบ้าน <laughs> มังกรเฮง เราหันไปดูคนเกิดปีงู ปีมะเสงครับมาแล้วดาวปีเกียงดาวดีครับ เจอเจียซิงด้วย พี่น้องเพื่อนฝูงคนกันเองมากระตุ้นให้เรามีกำลังเพราะปีเกียงคือตัวเรา ในภาพหนึ่งกับพี่น้อง พี่น้องที่พ่อแม่ยังอยู่มันก็ช่วยเหลือกันดีมันมาตรงในตรงเจียซิงงานบุญงานกุศลเข้ามาช่วยเหลือเอกันนะครับหน้าทอดกฐินเนี่ยจะเจอกันเยอะครับทำให้คนเกิดปีงู มีความขยันมีความกระตือรือร้น เจอคนมากมายเข้ามาในชีวิตพร้อมที่จะอุปถัมภ์ ทำให้อาหารการกิน งูอุดมสมบูรณ์ นี่คือคนเกิดปีงูครับ ผมไปดูคนเกิดปีม้าบ้าง ปีม้าในเดือนตุลานี้เอียงโง่สุกนะ งะหะกันหน่อยครับ ตัวเกียบใช้มาแล้ว เกียบใช้มาถ้าเราไม่มีเกียบใช้เป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากทำเกียบใช้มาเจอเสียกัวเพื่อนยุไปให้โชว์ ยุให้มึงออกหน้า <laughs> ไอเสียกัวคือตัวเราอยากจะแสดงได้คนมายุให้ออกพอยุให้ออกทำไง คุณต้องระมัดระวัง ไม่ได้ฟังคำยุยงแล้วตะโกนออกไป หนึ่งให้ประคับประคองสิ่งต่างๆที่ทำให้มีความอดทนมากรักษาเครดิตของตัวเองอย่าอวดดีเพราะเสียกลัวคือตัวอวดดี ท้าทายคนอื่นยุเอามึงยกมือต่อสู้ไปท้าทหารไทยเดี๋ยวก็โดนดีจนได้นั่นคือม้าฉะนั้นต้องระวังสักนิดนะครับ เราไปดูคนเกิดปีแพะครับ ดาวเพียงอิงนี่คือดาวความคิดที่ดีวางแผนเดินทางไปโลกพระจันทร์ คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้ตัวเพียงอิงไปเจอเกียบใช้ไอ้เกียบใช้ไม่ดีเว้ย เมื่อเจออย่างเนี้ย ความคิดของเราเนี่ยไปเรามั่นใจพวกก็มายุไอ้เกียบใช้ตัวยุถ้าสำเร็จกูก็จะแย่งผลประโยชน์ทำให้เนี่ยครับให้ระวังถูกหักหลัง <laughs> เนี่ยมันความหมายของดาวมานะครับ แต่ท่านที่เป็นศิลปินกลับดี ตัวศิลปินนะครับดีนะครับ สุดท้ายก็เหนื่อยเปล่าๆเหมือนกันอันนั้นแพะก็ต้อง ทำใจไว้ครับ อยู่ในวังวนของตัวเองอย่าเพิ่งไปทำอะไรมากมายนัก เราไปดูคนเกิดปีลิงครับมาแล้วเจี๊ยกัว กินตำแหน่งหน้าที่มาเจอเพียงอิง คิดว่าฉันใหญ่ คิดว่าฉันจะทำตัวนั้นได้ไอ้ดาวสองตัวนี้มากดดันพอกดดันทำให้คนเกิดปีลิงเกิดโอกาสที่จะแตกหักกับเพื่อนฝูงแตกหักกับหุ้นส่วน ทำให้เสียสตังค์เสียทรัพย์ ความรักมีปัญหาเอกสารสัญญาก็มีโอกาสผิดพลาด เรื่องภายในครอบครัวแม่ผัวกับลูกสะใภ้ถ้าอยู่ด้วยกันโอ้โห วุ่นวายนะครับ วุ่นวายแม่ผัวกับลูกสะใภ้แต่เรากลับเหนื่อยจะพูดยังไง แม่ก็ว่าไม่ได้ เมียก็เข้าข้างโอ้นี่ครับเป็นบทพิสูจน์ของคนเกิดปีลิง เราไปดูคนเกิดปีไก่ครับ ชิกสวะ คนที่ไม่มีระเบียบเรียบร้อยแต่เจอชิกสัวกลายเป็นคนดี เข้มงวดเข้มแข็ง มีการขยายอาณาเขตของตัวเองครอบคลุมว่าข้านี่มีอิทธิพลไปถึงไหน สำรวจตัวเองมาเจออะไรครับมาเจอเจี้ยอิง ความคิดดี สองอย่างมันทำให้ท่านที่ทำงานด้านวิชาการคึกคักมีชีวิตชีวาความคิดความอ่านดี งานทั่วไปนะครับปราศจากอุปสรรค เยอะออกสังคมโดดเด่นทำอะไรก้าวหน้านับเป็นโอกาสทองของคนเกิดปีไก่ ในเดือนหมาถึงหมาจะหยอกไก่แต่กลายเป็นเรื่องดีครับ เรามาดูหมาเองครับ สำหรับคนเกิดปีหมาในเดือนหมานี้ครับ เจอเจียอิง เพราะมันเป็นเปียสุขตัวเปี้ยคือความคิดความอ่านคือเตือเจียคือการวางแผนผลผลิตวางแผนเป็นอย่างดี อยู่ในตำราเปี้ยมาเจอปีเกียงคนกันเองเข้ามาช่วยเหลือดังนั้นคนเกิดปีหมาธุรกิจทุกอย่างราบรื่น หุ้นส่วนดี มีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาและเป็นหุ้นส่วนที่มีความรู้ความสามารถส่งผลให้คนเกิดปีหมา มีชื่อเสียงโดดเด่นกว่าใครในรุ่นเดียวกันทั้งหมด เรามาดูสุดท้ายครับคนเกิดปีหมูแหม ดาวนี้ก็เป็นดาวที่เจี้ยใช้ ดาวเจี้ยใช้นี่คนที่มีแต่เจี้ยใช้คือรักเดียวใจเดียว ถ้ามีเพียงใช้ด้วยก็คือมีสองทางแต่อันนี้เจี้ยใช้มาอย่างเดียว รักเดียวใจเดียวมาไม่พอนะมาเจอกับชิกสัว กลายเป็นตัวดีควบคุมตัวไม่ดีซะอยู่หมัด ทำให้เกิดเหตุการณ์การเงินดี โดยเฉพาะมาจากการติดต่อ พบปะการเจรจาจะโดดเด่นกว่าใคร เจ้านายชื่นชม มีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ส่วนผู้หญิงนะมักจะใกล้ชิดกับเจ้านาย งานด้านบริการเจ้านายเทคแคร์เอาใจใส่ แต่สำหรับคนเกิดปีหมู อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูม มิเช่นนั้นเหมือนจะเปิดความลับให้คนอื่นเล่นงานได้ นี่คือคนเกิดปีหมูครับ ครบทั้ง 12 ปีเกิดขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขไปทั้งเดือนสวัสดีครับ